สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน168 bike เช่นเคยครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือ 2 ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า CB 500 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับรถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 2 บริษัทนะครับบริษัทแรกนะครับบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,750 บาทนะครับบริษัทที่ 2 นะครับบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 19,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีกันล้มนะครับมีท่อนะครับเป็นคอฟูลแล้วก็ได้ ท่อทรง shorty มานะครับมีท้ายสั้นนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจใครที่หาอยู่นะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อเราเจ้าคันนี้นะครับรหัส 9 นะครับรหัส 9 นะครับใครที่ออกรถกระทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์1เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน168 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ